สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานย่ำค่ำนะครับ วันนี้มาตัดยูคานะครับ ก็เต็มไปแล้วหนึ่งเที่ยวนะครับ วันนี้รถจะอึ่งครับ ไอ้ผู้จัดการอึ่ง
ใช้คำว่าเต็มครับ ใช้คำว่าติปี
ปี อันนี้หน่อยเดียวครับประมาณ 3 ตัน 2 เราจะไปต่ออีกป่าใหญ่ครับต่อของ พี่แตนนะ ก็ ไป ยาวต้นกลับรถเดี๋ยวพี่ถ่ายวีโอกัน เอาอะไร
ให้มันใส่มะม่วง ขึ้นแบบขี้เกียจลงมาดิ
ก็เดี๋ยวจ้าอึ่งก็จะออกหน้าแล้ว
ติดไม้ติดมือกลับบ้าน เอาเดี๋ยว
หมวกเด้อหมวก
แล้วเอา หมวกพี่เอาหมวกพ่อมา
ใครวะ
อันนี้ของเจ้มา วันนี้มาที่กระบวยทองครับ วันนี้ขับ ต้นลายพรางนะวันนี้
เจ้าโค้งไหนเนี่ย
<laughs>
หลังเด้อ
อันนี้ข้าวโพดพันธุ์นะครับของผู้ใหญ่นะต้นสวย
เอ๊ะหลุมเยอะแบบเนี้ย เจอหลุมมาแน่
ไม่ดีนะใส่แหนบอะมันไม่ใส่แหนบแล้วตายเลย นี่ครับเขาทำถั่วเสร็จแล้วเขาก็หยอดข้าวโพดกันนะแถวนี้ อันนี้เป็นเด็กซ่อมข้าวโพดนะครับโอ้ยชิบหายจะล่วง รถไม้ โอ้ย
เมาอ่ะ รถอย่างเงี้ย
สบายสบายครับ3 ตัน 2วันนี้พักเช้า ทิ้งอย่างเงี้ยจ๋าเนี่ยเข้าขา
มึงเอามายืนนี่ถ่ายอะ
ก็ป่าโน้นป่าของผมนะแต่ยังไม่เข้าตัดครับ เพราะว่าต้องให้ไอหมามุ้ยมันเป็นขี้เลื้อนก่อน
ไหน
<laughs> ดูนะ
ไปเพื่อ
เออ
หมามุ้ยเยอะเลย
หมามุ้ยเยอะ เราเอาถัง200 ลิตรใส่น้ำมาแล้วก็เครื่องฉีดยาฉีดทำฝนเทียม ระยะทางก็ประมาณ10 กว่าโล ถึงลานไม้ น้ำแห้งเลยวังขอนคนมาหาปลากันเพียบเลย
ซ้ายเลี้ยวขวาเลยพี่โต
ไปฮะ
ไปเถอะ
อ้าวไปทางแยกเลี้ยวไหน
ไปของยายแตนนู่นไปนู่นเลย เข้าเนินซ้ายเลย
ข้ามไปนู่นเลยนะ
เออ
ไวดิโอ้ยไม่ทันมาแล้วมาไว ลืมอ่ะ
แถวนี้ก็ถั่วดกดีอะดู
เดี๋ยวถ่ายต้นมะขามป้อมให้เขาดูนี่บอกว่าโอ้โหโคตรดกเลย
มาแล้วหมูบิน
เดี๋ยวมึงถ่ายต้นมะขามป้อมให้เขาดูเนี่ยโอ้โหดกจริงๆนะเนี่ย เป็นพวงยาวสุดแขนอ่ะ โอ้โหเบรกเอียดเลยว่ะ ที่เรียกว่าเป็นไอ้นั่นห้อยที่ไหนได้เป็นมะขามป้อม บอกว่าสนใจติดต่อเลยดูเนี่ย
นี่ครับ ใครจะมาซื้อมะขามป้อมครับมาเลยนะครับลุงก็ขายนะครับ ยังดกอะครับ เป็นพวงๆเลย เอาเฮ้ยเลี้ยวดิมึงไปไหนอะ ไปไหนมาฆ่านู่น เนินทรายลาวอะ ตายเลย ไปเลยรถเลี้ยว
มาเลยรถเร็วนี่
ก็ถามว่าเลี้ยวไหนบอกไปเลย ก็เลือกเอา
เอาละเว้ยเจ๊หมูไม่ลานตาแล้ว เอามา มา ขณะนี้เราก็เดินทางเข้ามาในป่าใหญ่ของเราแล้วนะ เราจะตัดตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วเจ้าของบอกไม่ใหญ่ ปีนี้เจ้าของยอมครับยอมไม่ตัด เพราะว่า ไม้ถ้าเกิดเกินหน้า12ไปนี่ เขาคีบคืนมาให้นะครับ ไม่ต้องรอใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ปลูกยูคานะครับหน้า10หน้า8นี่ก็ตัดได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้บริษัทเรื่องมากมากเลยครับ โคตรเรื่องมาก ปิดก็ปิด5 โมง5 โมงเปิดนู่น4 โมง4 โมงเช้า3 โมง4 โมงเช้า โอ้ย แดดร้อนใครจะตัดได้ พูดแล้วคลื่น ไม้สวยงามครับ คนขับงงครับคนขับงงคนบอกหลายคน
ก็ให้ลงตกไม่ได้ไม่ไปอ่ะ
ก็วันนี้นะครับเข้าที่หมายรับเรานะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนะเราหมายตาไว้นะวันนี้ก็มา จัด เลยครับ
แล้วทางขึ้นแม่งโอ้โห
เวิร์ดไปหนึ่งครับ สวยงาม
ตะขอไว้ขอดามตะกนตะขอเกาะ มา มายัง
มาดูช่างตู้โค่นไม้ครับ เอาเลย อยากได้ช็อตสวยๆ
ตรงเปี้ยเลย
ป๊าบ ยิว
ต้นใหญ่นี่เลย ถึงละ ต้นใหญ่ เฮ้ยมึงไม่ถ่ายตอนมันลุ่มกันเลยนะ ร้องได้ว่ะ ไอ้เจ๊อุ้มลงพอดีเป๊ะเลยอะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่กี่โมงแล้วอ่ะ ต้นกี่โมงแล้วอ่ะ
นะ หาหลัก เดี๋ยวเราก็ชากก่อน หลังเออหลังไม่เก่งเออ
ครับขณะนี้ก็มาถึงลานแล้วนะครับ รถก็เยอะพอสมควร เงินสด ทุกวันโอ ครับก็มาเจอทีมงานลุยแรกแล้วกำลังมา นู่น มากี่คันวะเนี่ยทีมงานลุยแรก หาที่ลงไม่ได้ครับ
ข้าวดีกว่า
อันนี้มากี่คันครับเนี่ย วิ่งกี่เที่ยวแล้วครับ
ครับ เที่ยวแรกเที่ยวแรก
เที่ยวแรกไง
มาพี่เอกด้วยไง
มางานกี่คัน
สาม
สามคันนะ คันนี้ออกมาก่อนครับรถไม่แรง
รถไม่แรงออกหน้ามาก่อน
อันนี้ชุดกำปั้นนะครับ ชุดฉีดยากำปั้นไปช่วยลุงอ้วน
อ๋อไปซื้อกระทะมาใหม่ น่าจะ
โอ้โหสะบัดสะบัดแม่
ตัดยากที่หายรถ ตัดยาก มันชิดจัด
เจไปดิฟสักสองรอบดิ
ลุงคนนั้นนะที่ขี่คูโบต้ามานะ
เอารถมานี่เลย
เขาบอกเหมาป่า 20,000 อ่ะ ตัดไป 100 กว่าตันแล้ว ยังไม่ยุบเลยว่างั้นนะ คนด่านช้างอ่ะเขาว่างั้นนะ ที่ขี่คูโบต้าแก่ๆหน่อยอ่ะ
ครับ อันนี้กบเอวอ่อนนะ
เดี๋ยวมันจะอะไรขนาดนั้น
ทีมงานลุยแหลก